ดูดมาเว้ย อร่อยไหมลูก อร่อย อร่อยดัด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 หยอกกัน นั่นเห็นไหม เออดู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 ตาดูตาน้อง เออดูดูดู ไปนะไม่ได้ลูกนะ
ไม่
บายบาย ยายยายเอา